น่าเสียดายมากนะเสียดายมากลองชิมที่ต้นลองชิมที่ต้นนะ ลองชิมก่อน
แม่ก็บอกไหม
ฮะ
นี่จากการฉีดอาดิ
เออเอามึงลองชิมดิมึงลองชิมดิมึงลองชิม
ห้าหนึ่งดกมาก
อืม
สิเอา
ลองลองชิมดูดิ
ส้มดกมาก
มันหล่นซะจนหืมกูในใจหายเลยไม่อยากเข้ามาสวนเลยเนี่ย
อืม
ใช้ได้เหรอ
อย่างนี้รุ่นสามลองชิมมันยังไม่ค่อยหวาน
ผมเปรี้ยวนิด
เออมันจะหวานได้ไงเนาะ ดูในของผู้หมูความรกอ่ะ
ยังไม่ทิ้งแม่มันนะ
อืมดกมาก
ยังไม่ลืมต้น
อืม
ผลงานการฉีดอาดีใช่ไหมพี่
อืม เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู
สังเกตที่ใบใบใหม่อะเนาะ
อ่าใบใหม่มัน
จะจะใหญ่แล้วก็ไม่มีโรค
อ่า
ถ้าแก้ไขโรคได้ก็ถือว่าได้ทำประโยชน์ได้เยอะ
โอ้โห ส้มนี่ มหาโรค
อืม
โรคเยอะมาก โรคและแมลงชอบมาก
ฉีดทุกสามวันนะเนาะ
ถูกต้องแต่ที่นี่ไม่ได้ใช่เลยไง
อืม
เนี่ย ผีเสื้อมันหวานมันกินเป็นไงต้น
อืม
อืม
บอกว่าเอามันไปทอด
ผีเสื้อมันหวานเกี่ยวจะทำให้ผลหล่นเสียหายปีนี้ระบาดมาก
อืม อืม
ผีเสื้อมันหวานนั่นนะมันมีหลายพันธุ์แต่หวานตัวใหญ่กินได้แต่หวานตัวเล็กนี่สิ เป็นผีเสื้อคล้ายๆพวกชีพขาวอะมันกินโอ้โหเสียหาย
ทำลายไว
หลายบาท เร็วมาก เป็นไงบ้างรสชาติเก็บไปกินนะถุง
แต่ผมบอก
<laughs> ไม่เอา
เก็บแล้ว
เปรี้ยว ยังยังไม่ดีรสชาติยังไม่ได้ผมเป็นรุ่นสามไงนี่จะได้ตรงโน้นเมษา
อืม
อีกสองเดือน ถึงจะ นั่นได้ สิ้นเมษา
ไม่ได้ไปหลามรถ
อืม
นี่ไม่ได้ไปหลาม
ไหน
ไม่ได้เวลามันยี่บาท
อืมตอนนี้ยังไม่ได้เวลา ดูสวนข้างกันมันจะต่างกันบัว ลูกหลังเน่าโคนเน่า
อืม
นี่คนละสวนนั่นน่ะ
เหรอ
อันนั้นของเขา
อ๋อ
น้องนี่เขาอ่ะ
อันนี้ของเรา อืม
นั่นไงมีเขตอยู่เนอะ
อันนั้นของเขา
อืม
นี่ของเรา อ่าก็จะต้องไปดูมัน
เขาทำไม มันขามาแห้งแรงแท้
อ้าว
เวลาใช่อดีตสองห้าหนึ่งอ่ะ
อืมบอก
อืม
อันนี้ใช่อดีตสองห้าหนึ่งอ่ะเต็มต้นเมื่อดก
ใบ
อืม
ใบสวย
อืม
ใช่อดีตสองห้าหนึ่ง
อืม อืม
ดกเต็มต้นหมดนะ
อืม มึงดูไอ้ แก้วมังกรดูทรงพุ่มมันรู้น่ะ
อืม
ว่ากูหลงปลาแล้วเหรอเว้ย ทางออกเลย
ตามนี้
รถอยู่ตรงไหนอะ
นี่นี่เข้าไปตรงนี้
ยังไง
ต้น
ฮะ
ช่อง
มาเออ ลืมเลย
มาดูใบ นะ
ลาอะไรพี่
ที่
เชื้อรา
อ่าเชื้อราที่มันกินแล้วมันจะเน่าอ่ะที่มันจะเน่าเลย
ขาวๆอะ
แต่พอมาใช้แล้วไม่ไม่ค่อยเกิดว่านี่ยังว่าอยู่เนี่ย
อืม
เนี่ย
พอพอมาใช้อาดีเหรอคะ
เดี๋ยวจะมี
อืม
ใช่ อันนี้ลองน้อยเดียวลองลองใช้ถังโยกอ่ะ ไอ้ถังถังเปื้อลองดูลองดูเพราะส่วนใหญ่นี่ไม่ได้ใช้
อ๋อ
อันเนี้ยนะ มาใช้แต่แต่แค่ลองดู ปีก่อนนี่ต้นนี้นี่ โอ้โหติดเยอะมาก เยอะจริงๆเยอะถึงก็เรามาดูที่มันโค่นแล้วว่าโค่นเรายกขึ้นไม่ไหวแล้วดูที่มันเป็นโรคมันเริ่มหายแล้วน่ะ นี่ลองลองมาใส่ ลองมาใส่ถังเป๊ะ เขาเรียกถังเป๊ะนะที่ใช้พ่นน่ะ
ยัง
เนี่ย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 
อืม
มันจะเป็นโรคลาแล้วด็อกเตอร์ฮะ เกิดจากเชื้อตัวไหน เนี่ยตอนนี้มันหายแล้วเนี่ย พอพ่นไปมันหยุดเลยนี่ เนี่ย ต้องต้องถามไอ้ ใครว่า ถามอะ
โอ้ ใหญ่โต ส้มก็ดีขึ้นเนาะ
อืม เนี่ยเนี่ยที่มันเป็นโรคก็โรคอะไรว่าลาเนี่ยจำไม่ได้เปิดดูสักที
อ๋ออ่าถ้าเน่าแล้วเป็นแอนแอนแทค
เออเนี่ย
แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นรอยเป็นเป็นอย่างเงี้ยราสนิม
อืม
เป็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ่อเกาะ
พอพอพ่นแล้วมันมันหยุดเลยนะตอนเนี้ย
เป็นเป็นปื้น
เนี่ยเนี่ย
อันนี้เน่า
หายแห้งเออมันแห้งแห้งแล้วตอนนี้หายแล้วเนี่ย
อืม กิ่งเน่า
ใช่
แอนแทรคโนส
อืม
เน่า
ก็ลงมาพ่นดูเออมันมันก็ทำให้ แก้วมังกรที่มันเป็นโรคนี้มันหยุดการระบาดเลยเนี่ยเนี่ยตอนนี้แต่ก็น่าน่าจะเสียกิ่งนี้ต้องตัดทิ้งป่ะเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เรื่องความรู้กับแก้วมังกรนี่มีความรู้น้อยมาก
อ๋ออ๋อไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้อง พอแห้งแล้วก็ กิ่งใหม่ก็ออกมาก็โอเคแล้ว
อืม
เห็นไหม กิ่งใหม่ออกมา
อืม
แทนแทนกิ่งเก่า เนี่ยเป็นโรคแอนแทรคโนสราสนิมื
อ ม
ราสนิมว่าเป็นปื้นๆเห็นไหม มันมีหลายโรคที่ที่เป็นร่วมกัน
อืม อืม อ่ะโอเค ไป
หาทางกลับให้เจอ
มาถึงนี้ฮะ นี่มาดูต้นนี้นี่น้อง อันนี้ที่เห็นนี่ รอบแมงวันทองนั้นเนี่ย หาต้น แมงวันทองน่ะเนี่ย
ดึงไปต้น
เนี่ยรุ่นเดียวกันเลยรุ่นเดียวกันเราก็เลยมาดูว่าเออมันยังไม่ออก ทั้งหมดโซนนี้เราจะใช้เนี่ยอันนี้ก็เริ่มปีแล้วใช่ไหม เนี่ย
ปีกแต่ยังไม่ออกใช่ไหม
อ่าใช่ นี่
อ๋อ
ยังยังออกไม่ทันนี่ก็เริ่มเริ่มละ แต่มันจะออกช้ากว่า อันนี้ทำไมเพื่อให้มันเร็วขึ้นเพราะเราจะได้ให้ทัน อ่าเวลาเพราะเราไม่ต้องไปแข่งขันกับเขาใช่ไหมล่ะถ้าเกิดมันออกเดือนถ้าเดือนกันยากันยาตุลานะโอ้โหไม่ไหวแล้วลังสาดลองกอง เหลือโลละห้าบาทสามบาทอะปีที่แล้วว่า แต่อย่างนี้โลละยี่สิบห้าบาทสบายสบายมีแต่ แม่ค้ามาแย่งซื้อ
ใบก็ไม่เหมือนที่ใช้อาดีใช่ไหม
อ่า
ต่างกัน
ใช่ ดูความมันดูความเลื่อม ก็เลยเออก็มันตอบ รับได้สังเกตดู ดูเงาะมันละนั่นน่ะนะนะดูดูที่ใช้อาดีนู่นนะดูดอกมันนี่
อืม
ดอกเยอะมาก
อันนี้ไม่ใช้
อันนี้ไม่ได้ใช้
ไม่มีอะไรเลย
อ่ากำลังจะเริ่มมันจะออกที่หลัง
ออกอ๋อช้าช้ากว่า
อ่าออกช้าออกช้าทั้งทั้งที่ให้น้ำเท่ากันทำทุกอย่างเหมือนกันหมด อืมแต่จะออกอ่าดอกช้ากว่านิดนึง
อ๋อ อ๋อ
เพราะพวกนู้นมันเริ่มยาวแล้วใช่ไหมต้นในต้นนี้ยาวไหม เนี่ยต้นนี้ก็ลักษณะเหมือนกันละยาวแล้วเนี่ยป่ะ เนี่ย ยาวเป็นเซนแล้วนะ
เพราะอันใช้จะออกก่อน
เออที่ใช้ยาวเป็นเซนแล้วอะ
อืม
แต่นี่ยังยังไม่เห็นดอกเลย
ใช้อาร์ดีใช้อาร์ดีจะออกก่อน
อืมจะออกก่อนน่าจะ น่าจะเร่งได้ไงเร่งการออกดอกคาดว่านะ
อ๋อ
ก็คงจะใช้ไปเรื่อย
ค่ะ มันก็มีข้อแตกต่างนะพี่ใช่ไหม
ๆใช่
ใช้กับไม่ใช้
นั่นก็ฝากไว้แล้วลง ดูด็อกเตอร์ดูดอกไอ้เงาะเห็นไหมล่ะ เนี่ย ที่ใช้อะ
อืม โอ้นู่น
ดูความดกดูความดกของดอกมันเห็นจ้าโน่นน่ะน่ะน่ะอืม
เห็นเห็นแล้ว มองเห็นแล้ว โผล่มา เดี๋ยวก็จะ พอมัน เกิดขึ้นมามันก็แดงเต็มสวนเลยนะ
ใช่
แดงเต็มพุ่มเลย
ใช่ ผม
มันออกหน้าไหนออกเดือนไหนไหนเงาะ
อืม
สี่เดือนปะ
ปีนี้น่าจะกรกฎาเพราะว่ามันออกล่าปีนี้
มันเงาะ เงาะจะออกก่อนทุเรียนเนาะ
อืมพร้อมกัน
เอออ๋อ
พร้อมกัน เงาะลังสาดลองกองทุเรียนออกพร้อมกันเลยแต่ปีนี้นี่ น่าจะพร้อมกัน ที่ใช้อาร์ดีเพราะมันออกดอกรุ่นเดียวกันเลยเนี่ยเนี่ยรุ่นเนี้ย น่าจะออกพร้อมแก่พร้อมกันเลยว่ะ
ปีก่อนไงที่ได้เงาะไปปีที่แล้วไม่ได้
อืม แสดง
ไม่
ใช่
ว่าอาร์ดี
ไม่ค่อย
อืม
สองห้าหนึ่งนี่โอเคตอบโจทย์
โอเค อืมตอบโจทย์ได้ เดี๋ยวรอดู
ไป เดี๋ยวจะเสียเวลา
โอเค โอเคอ่า
จะพาไปดู
เนี่ยดูเงาะเห็นไหมล่ะเงาะที่ใช้เนี่ยเรื่องเรื่อง
ลังสาดหรือไงฮะ
อ่ารักษาลองกองอยู่ตรงนี้ครับมาลองเดินมานี้ เดี๋ยวไปดูความดกของมัน
อืม
ยิ่งพ่นแก้วมังกรเลยโอ้โหมันดกอะไม่ไหวแล้วอะ
แกแก้วมังกรลูกแดงๆอะนะ
ใช่แต่แต่ของผมยังไม่ออก แต่ก็จะฉีดเหมือนกันแก้วมังกร
อืม ดก
เนี่ย เนี่ยตัวใหญ่ของผมมันจะทำอย่างนี้เนี่ย ใบมันนะ
เออ กิ่งเก่าๆที่เราตัดแต่ง แล้วก็
ใช่
เราก็ทิ้งไว้ในพื้นที่
ใช่เราไม่ได้เผา
อืม
เราปล่อยให้มันเป็นปุ๋ย เดี๋ยวมาดู ตรงนี้ครับนี่จะเป็นลังสาด
ระวังน้ำนะต้น
อ่านี่ดูให้ง่ายครับลังสาดก็ลองกอง อันนี้ลังสาด
ครับ
ดูดูดูความดกของดอก
โอ้เห็นแล้ว ช่อดอกเกิดขึ้นมา
ใช่
กำลังเกิด
ถ้าตรงนี้จะชัดมากมาดูดอกอะ นะดร อันนี้นี่ลองกองนี่กำลังออกนี่
อ๋อลองกอง
นี่ดูดูมันดูดูดอกลองกอง
เมื่อกี้บอกอะไรนะ
นี่นี่ลังสาด
สังสาดใบจะเล็ก
อ่าก็ มันก็ไม่เล็กอะเอาลองดูเอาระหว่างไอ้ต้นดูที่ลังสาดเป็นลังสาดลองกองก็ต่างกันตรงไหนเอ้า
อืม อืม
อ่ะ อ่ะให้ดูใบฮะ
ใบ
เอาใบต่างกันไม่ต้องเด็ดลังสาดกับลองกองมาเทียบกันที่เอาให้ดู
เออ
เดี๋ยวได้ให้นักวิชาการดู
อืม
เอาแยกที่ไหนลังสาดลองกองเอา ดูออกไหม
ดูไม่ออก
อ่า
ต้องเห็นลูกมัน
แนะนำครับ
อ่า
จะได้จะได้กิน
ฮะ มาไอ้ต้นมันนี้
แนะนำ
ต้นมันนี้ต้นมันนี้มาใกล้
อ่า
เอาแนะนำหน่อยสิ
ไม่ต้องแนะนำ
อ่า
เอาให้ชิมใบนี้
อ่า อืม
ชิมใบก่อน เป็นไงบ้างรสชาติ อ่ะ
อืม
ไม่มีอะไร
ขมไหม ขมไหมฝาดไหมหรือว่าจืด
อ่ะลองใบนี้
จืด
นะลองใบนี้
อืม
มีมีความต่างไหม
อืมอันนี้อันนี้ลังสาด
เออ ทำไมลังสาด
อืมกินรู้เลยว่าเป็นลังสาดอันเนี้ย
ทำไมถึงรู้
รู้ พอเคยกินอยู่
มันขม
มันขมอืม
อืม นี่คือถ้าเราไปซื้อเราไม่เห็นลูกอะใครก็หกเราไม่ได้
อืมอืม
ถ้าลังสาดนี่รสขม
ครับ
อืม
แต่ลองกองนี่จะไม่มีรสอะไรเลย
อืมอืม
ครับ
อันแรกอะอันแรกอะอันแรกอะลองกอง
นั่น ใบใบถ้าถ้าคนเขาสังเกตลูกไม่เป็น
เออเออเออ
อ่าเพราะบางคนนี่เขาแยกใบไม่เป็น
อืม
อันนี้
อ่า
อืม
เออลังสาดมันจะขม
อืมลังสาดจะขม ลองกองจะมีรสชาติแล้วถ้าคนเขาชำนาญเขาดูใบเขาก็รู้ว่า ลังสาดใบมันจะแหลมแหลมกว่า
อืม
ลองกองลองกองใบมาออกกลมๆ แต่ถ้าคนเขาไม่รู้นี่
อืม
จะ จะจะไม่ค่อยนั่น
มีหางมีหางเอ่อ
อ่าอ่ามันจะแหลมกว่า
ไป ปากไอ้อะไรเขาเรียกอะไร ปากใบ
อ่า
แหลม
แหลมอันนี้มันจะออกมนมนมนออกจะมนมน
มน
ส่วนใหญ่แต่บางบางบางอันก็จะแหลมคล้ายๆกัน
อืม
เพราะบางทีมันดูยากมันต้องใช้ชิม
อืม
บอกเลยถ้าใครไป โกหกเราบอกนี่ลังสาดลองกองไม่เราไม่แน่ใจชิม
อืม
ถ้าขมลังสาดแน่นอน
อืม
ลองซอนลองกองง่ายก็ไม่ขม อืมนะครับ
อืม ครับ
แล้วเรามาดูนี่มาดูเห็นเห็นยังความความดกของของช่อ ของช่อลองกองนะครับ เนี่ย
เออนี่
อืม ดกมากต้องต้องรีออกนะเนี่ย
อืม
ต้องต้องแต่งต้องต้องแช่ไอ้ต้องแต่งช่ออีก
ดกมาก
ดกมากต้องแต่งช่อทิ้งไงนี่มาดูลังสาดนี่ดรจะได้เห็นชัดๆนี่ ดูความดกของมัน
อืม
อืม จริงๆแล้วนะจริงๆมันต้องแต่งช่อไง
ครับ
เนี่ยอันนี้ผมแต่งช่อแล้วนี่แต่งช่อเราจะให้เหลือแค่นี้ อย่างช่อบนนี่เราไม่ต้องเอาเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ต้องไปเสียดายมันทิ้ง
อืม
อันนี้เราก็เหลือห่างๆหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยให้เหลืออย่างงี้
อืม
นี่แหละก็นี่แต่งช่อละ
อืม
มันจะต้องแต่งนิดหนึ่งต่อไปช่อมันจะใหญ่
อืม
ช่อใหญ่ลูกใหญ่ ถ้าอย่าง
อันนี้
ถ้าอันนี้ผมยังไม่ได้แต่งไงจริงๆ
อืม
เดี๋ยวจะแต่งให้ดูถ้าอย่างนี้ชุบเรารูดเลยนะครับอย่างนี้นะไม่ต้องกลัวแล้วเนี่ย เนี่ย รูดทิ้งเลยเนี่ย
ทิ้ง
เนี่ย
ช่อบนรูดทิ้ง
ใช่เนี่ย เนี่ย
เอาแต่ช่อล่าง
ใช่
เพราะว่า
เพราะว่าทางบนชุบมันพอมันลูกมันหนักมันอาจจะขาดเนี่ย มันอาจจะหลุดขั้วแต่แต่
อืม มันเยาะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วมันไม่หลุดแต่มันส่วนใหญ่มันมันเหนียว
อืม อืม
แต่บางทีถ้าช่อใหญ่ชุบมันจะหลุด เราถึงต้องใช้แต่ทางล่างทางบนนี่ผมไม่เคย เนี่ย
อืม
ไม่ต้องเสียดาย
ด้านบนเอาออก
ใช่นะดูเราออกเราเหลือแต่เนี้ยข้างล่าง นี่แต่งกิ่งแล้วอย่างเงี้ยครับนะเดี๋ยวมาดูได้
อืม
อีก สี่เดือนกลับมาดูใหม่
ครับ
กลับมาดูหน่อยว่า มาดูผลผลิตของความยาวของช่อ
ครับ
ความสมบูรณ์ของลูก อ่ามาดูช่วงต้องมาดูช่วงนั้น
ครับ
อันนี้รุ่นเดียวกันทั้งหมดเนี่ยตอนนี้กำลังออกดอก
อืม
แล้วผมออกรุ่นนี้ผมไม่ต้องไปขายแข่งกับเขา มีแต่คนมารับที่สวน
ครับ
เราตั้งราคาเองได้เลยว่าอ่ารุ่นนี้นะผมจะ อ่าขายยี่สิบห้าบาท
ครับ
ต่อหนึ่งโลเนี่ย
ครับ
นะครับปีที่แล้วก็ ผมส่งไปคล้ายๆว่าลองกองผมจะส่งสามสิบห้าบาท
ครับ
ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ลังสาดก็ยี่สิบห้าบาทที่สวนเขาไม่ช่วยขึ้นต่างหาก มาช่วยขึ้นช่วยตัดช่วยกินจนอิ่มแล้วค่อยว่ากัน
อ่ะอาร์
อ่า
ดี สองห้าหนึ่งมีผลต่อการออกดอก
ใช่มีผลแน่นอน นะครับแต่จะเห็นได้เลยว่าแต่โซนนู้นยังโซนนู้น ยังไม่ออก เดินไปดูได้นะต้น
ครับ
ติดๆกันนี่ยังไม่ออกเลย อันนี้ผมใช้แต่โซนนี้ไงโซนนี้ของ
อ๋อ
อาร์ ดี สองห้าหนึ่งที่เห็นอยู่เนี้ย
อ๋อ
แต่แต่โซนโน้นยังไม่ออก
อ๋อมีการแบ่ง
อ่าแบ่งแบ่งโซนไว้
ใช้และไม่ใช้
ใช่
ให้เห็นนะครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเก็บภาพเอ่อหลังจากนั้นก็เก็บภาพตรงนู้น
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวล่ำลากันนิดนึงเนาะ
โอเคอ่ะ
คุณทองหล่อ
อ่าครับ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 
ล่ำลาท่านผู้ชมนิดนึงไป
อ่าอ่ามา
ล่ำลาอ่า ว่าเออเป็นยังไงอ่า
อ่า
ต้นก็เห็นแล้วนะครับ
อืม เห็นแล้ว
ผลงานของเพื่อน
ผลงาน
อืม
ทองหล่อก็ประสบความสำเร็จ
สำเร็จ
มี ประโยชน์ที่ดีต่อท่านผู้ชม โดยเฉพาะรุ่นน้องวิทยาเขต
อืม
เกษตรพิษณุโลกจะเข้ามาชมรุ่นพี่ ที่ได้ประกอบอาชีพเขาเรียกว่าเกษตรกรเต็มตัวหรือว่าเอกชนไม่ได้เป็นราชการ แต่ก็สามารถทำอาชีพให้ตัวเองมั่นคงและยั่งยืนได้
โอเคครับ
นะครับ
ก็ฝากนะครับอย่างน้อยก็ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งกันละกันนะครับน่าจะตอบโจทย์ได้พอสมควรนะครับจริงๆอ่ะต้องให้ท่านมาลอง
ครับ ครับ
นะครับเนาะเพียงแต่ผมก็พูดไปตามเนื้อผ้าที่ผมใช้ตามตามนั้นนะครับเนาะก็อยากจะฝากนะครับ คือการทำการเกษตรเนี่ย มันมันอยู่ที่แนวคิดว่าเราจะทำการเกษตรเพื่อการยังชีพ
ครับ
เพื่อการค้า
ครับ
เนาะมันก็มีเพื่อการเพลิดเพลินหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับเพราะอย่างน้อยๆแล้วเราทำการเกษตรเพื่อยังชีพเนี่ย หนึ่งเรามีอาหารกินที่ปลอดภัย
ครับ
เพราะเรารู้เนาะอุดมสมบูรณ์ นะเราอยากกินอะไรปลูกตรงนั้นนะครับใครมีที่ดินเนี่ย ทุกอย่างในนี้นะจะเป็นอาหารทั้งหมดเดี๋ยวดูผักหวานมีนะครับมีผักหวานมี ทุกอย่างที่ที่อ่าที่เราอยากกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าก็ดีตะไคร้ก็ดีมันอยู่ในสวนทั้งหมดเข้ามาในสวนผมนี่ได้ครบวงจรคุณจะกินอะไรนะครับเมื่อกี้ได้ไข่มดแดงแล้วผักหวานก็มีอ่า ได้ผักหวานได้ไข่มดแดงได้ทุกอย่าง เนาะมันก็เป็นสิ่งที่น่าจะการันตีได้ว่าการทำการเกษตรเนี่ยถึงแม้แต่ไม่รวยแต่อยู่ได้สบายสบายในเรื่องของอาหารการกินก็ดีเงินไม่ขาดกระเป๋า
ครับ
นะครับมีใช้เรื่อยๆแต่มีน้อยเอองั้นดีกว่าไม่เหมือนคนอื่นเขาเขาดี <laughs> เงินมีทุกเอาจริงๆเงินเข้าทุกอาทิตย์
<laughs>
นะครับอ่าอย่างกล้วยเนี่ยผมตัดในอาทิตย์ละ
อืม
นะครับได้ละ อย่างอื่นก็ว่ากันไป
น้ำซึมบ่อทรายว่างั้นเถอะ
ครับใช่มี รายได้ทุกวัน
ครับ
เนาะก็ถือว่าอยู่ได้ครับทำงานเกษตร
ครับ
อย่าไปดูถูกอาชีพพื้นนะครับว่า
อืม
ถึงแม้แต่ราคามันไม่ดี
ครับ
แต่เราก็อยู่ได้
อืม
นะครับแต่ตอนนี้จะอยู่ไม่ได้ละ <laughs> เพราะอะไรก็แพงน้ำมันก็แพงแล้วก็แพงมากน้ำมันตอนนี้นะครับพอน้ำมันแพงแล้วแพงหมด
ครับ
โดยเฉพาะใครที่ใช้ปุ๋ยนะครับจะรู้เลยว่าปีนี้ขาดทุนมหาศาล
ครับ
ดูยูเรียตัวอย่างยูเรียก่อนนี้ อ่ากระสอบละแปดร้อยมั้งตัวนี้ขึ้นมาพันห้า
ครับ
ครึ่งตัวความคือมันมันขึ้นมาถีบตัวสูง
ครับ ครับ
แล้วเราถามว่าต่อไปเกษตรกรเราจะทำอย่างไรถ้าเกิดคุณจะพึ่งแต่สารเคมี
ครับ
นะครับเพราะงั้นมันต้องกลับมาใช้วิถีเดิมๆใช้ของปู่ย่าตายายเราสมัยก่อนทำไมเขาอยู่ได้ก็ไม่ต้องใช้ยา
ครับ
ไม่ต้องใช้พวกนี้เขาทำไมอยู่ได้
ครับ
นะครับ
ต้อง
เราต้องหวนกลับมามามาค่อยๆทำ ค่อยๆทำค่อยๆศึกษา
อ่า
แล้วก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ
ครับ
แต่ถามว่าปุ๋ยเคมีจำเป็นไม่จำเป็น
ครับ
เพราะว่ามันตั้งแต่เดิมมาดินเราเสียตั้งแต่แรกตั้งแต่เดิมมาละเพราะงั้นเราถ้าเอะอะเรา มาถึงเราหยุดใช้เลยคงจะเหมือนเหมือนน็อกอะ
ครับ
เหมือนเหมือนพืชน็อกต้องค่อยๆเปลี่ยนทีละน้อยละน้อยละน้อยเพื่อการปรับตัวแต่ผมคิดว่าของผมนี่น่าจะอยู่ได้โดยแทบจะไม่พึ่งพาเคมีเลย
ครับ
นะครับกล้าการันตีได้ว่าเราไม่ใช้สารเคมีไม่ไม่ใช้เคมีเราก็อยู่ได้
อืม ทำได้
ครับทำได้แต่
อืม
อ่า ผลผลิตเราอาจจะไม่ ไม่เยอะเหมือนคนอื่นแต่เราต้องดูกำไรสุทธิ
ครับ ครับ
ถามว่าคุณได้หนึ่งแสนนะคุณหักค่าต้นทุนค่าอะไรหรือยังอย่างผมหนึ่งแสนเนี่ยผมหักแล้วผมเหลือเท่าไหร่มันอยู่ที่
ครับ ครับ
ผมต้องบอกว่าทุกอย่างทำสวนมันอยู่ที่กำไรสุทธิ
ครับ
แค่นี้แหละครับฝากพวกเราไว้กำไรสุทธิจะเป็นตัวบ่งบอกว่า เราอยู่ได้หรือไม่ได้
ก็
นะครับ
ผลหมากรากไม้ จากภาคการเกษตรนะครับ ถ้ามาจากเกษตรอินทรีย์หรือมาจากแหล่งธรรมชาติเนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่าปลอดปลอดปลอดภัยแน่นอนที่สุดละ
อ่า
แล้วก็ได้ได้สารอาหารที่เป็นธรรมชาติก็ทำให้สุขภาพดี
ใช่ ใช่
ทำให้ราคา หรือว่าการแข่งขันในตลาดโลกดีขึ้นนะครับ จากการทำเกษตรอินทรีย์แล้วก็การปรับใช้สารเคมีให้น้อยลง นะครับ
ครับ
ก็อย่างที่คุณทองหล่อได้ได้ทำมานะครับ ท่านผู้สนใจยังไงก็ติดต่อมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ
อ่าได้ได้ครับที่เบอร์ก็ได้ครับศูนย์หกสี่แปดห้าสองแปดสองศูนย์เจ็ดครับ
มา
หรือผมก็มีเขาเรียกอะไรล่ะ เฟซใช่ไหมก็ไล่ทองหล่อแล้วนะครับผมก็ไม่เก่งเรื่องเรื่องเอ่อเฟซบุ๊กนะครับเพราะไม่เก่งไม่เก่ง
Facebook มีมีเพจมีเพจมี Facebook นะครับ
อ่าก็ไม่เป็นก็ผมก็
ไล่ ไล่ทองหล่อ
อยากจะ
ครับ
อยากจะลงแล้วผมก็ลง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 ไปบางคนก็คอมเมนต์มาดีดีอะไรก็เราตอบไปแค่นั้นนะเราทำได้แค่นั้นเองเนาะเรื่องตรงเนี้ย
ครับ อ๋อ ก็
เพราะว่าจะให้
อ่า
ติดต่ออย่างคนอื่นเขาคงคงไม่ได้
ครับ
<laughs> ไม่มีเวลาทำทำนะ
อย่างน้อยก็มีแหล่งนะครับ
อ่า
แหล่งก็คือโทรศัพท์แล้วก็ Facebook นะครับ
อ่าใช่
ไร่ทองหล่อก็ที่สุโขทัยนี่ก็มีมีรายเดียวนะครับที่ที่ จบจากวิทยาเขตเกษตรพิษณุโลกมาก็ทำสวนจนสำเร็จทุเรียนสำเร็จแล้วนะครับที่สุโขทัยสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
อ่าครับ อืมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะโอเค
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี